ไกลแค่ไหนช่างมันคนช่างฝันเท่านั้นที่ทำได้
TO BE สร้างคนดีและคนเก่ง
TO BE ลิงก์สร้างงานที่สร้างสรรค์
TO BE สร้างความรักความผูกพัน
TO BE นั้นคืองานที่สร้างคน
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววินมาชอบกิจเป็นประธานชมรมค่ะ
ดิฉันนายชวนนท์ทองไทยเป็นรองประธานชมรมค่ะ
ดิฉันนางสาวรัพรชนเนินเป็นเลขานุการค่ะ
ดิฉันนางสาวเถารีชุมตีเป็นผู้จัดการศูนย์เพื่อนใจค่ะ
ชมรม TO BE NUMBER ONE สกรอำเภอควนกาหลงตั้งอยู่ที่หมู่ 4 ตำบลควนกาหลงอำเภอควนกาหลงจังหวัดสตูล ก่อตั้งขึ้นในปีพุทธศักราช 2560
ซึ่งเมื่อก่อนเรามีนามว่ากศนอำเภอควนกาหลง ซึ่งปัจจุบันได้ยกระดับมาเป็นกรมส่งเสริมการเรียนรู้ในชื่อว่าสกรอำเภอควนกาหลง โดยได้น้อมนำเจตนารมณ์และภาพปณิธานทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี องค์ประธานโครงการมาเป็นแนวทางในการขับเคลื่อนโครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่สกรอำเภอควนกาหลงจังหวัดสตูล เรารักทูลกระหม่อม
ชมรมของเรามีการจัดกิจกรรมถ่ายทอดความรู้การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดมาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเกิดจากการมีส่วนร่วมของสมาชิกและได้รับการสนับสนุนที่ดีจากผู้บริหารทุกระดับที่เล็งเห็นถึงประโยชน์ของโครงการ TO BE NUMBER ONE ภายใต้แนวคิด
เด็กคิดเด็กทำเด็กนำผู้ใหญ่หนุน
ปัจจุบันชมรมของเรามีสมาชิกจำนวน 590 คนครบ 100เปอร์เซ็นต์
100%
มีการดำเนินงานตามหลักสามกอดังนี้
กอที่หนึ่งกอกรรมการ
กรรมการเจ้าค่ะได้โปรดเมตตาสกรรู้หน่อย
ประกอบด้วยคณะกรรมการสามฝ่ายได้แก่หนึ่งคณะกรรมการที่ปรึกษากิตติมศักดิ์นำโดยผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสตูลสองคณะกรรมการอำนวยการผู้ที่อยู่ดูแลพวกเราอย่างใกล้ชิดประกอบด้วยผู้อำนวยการสถานศึกษาและคณะคุณสกรอำเภอควนกาหลง
สามคณะกรรมการดำเนินงานซึ่งมาจากการเลือกตั้งและเป็นที่ยอมยอมรับของสมาชิกประกอบด้วยประธานชมรมรองประธานเลขานุการเหรัญญิกฝ่ายจัดหาทุนฝ่ายสอดส่องดูแลฝ่ายรับเรื่องราวร้องทุกข์ฝ่ายกิจกรรมฝ่ายประชาสัมพันธ์และฝ่ายประเมินผล
โดยแต่ละฝ่ายมีหน้าที่และความรับผิดชอบอย่างชัดเจนชมรมของเรามีการจัดตั้งคณะกรรมการใหม่ในทุกเทอมเนื่องจากมีผู้จบการศึกษาใหม่ทุกๆหกเดือนทำให้ชมรมของเราเป็นพื้นที่แสดงศักยภาพความสามารถและเป็นผู้นำของเราสมาชิกในแต่ละชุด
มีวาระดำเนินตำแหน่งครั้งละหนึ่งปี โดยจัดการประชุมการดำเนินงานทุกๆหนึ่งเดือนอย่างต่อเนื่อง และกรรมการยังมีส่วนร่วมในการดำเนินงานตามแผนครบถ้วน 100เปอร์เซ็นต์
100เปอร์เซ็นต์สวยเลิศเชิดกอที่สองกอกองทุน
เงินน่ะมีไหมเงินน่ะมีไหมมีสิ
กองทุนของเรามีเงินหมุนเวียนจำนวน 43,368 บาทมาใช้ในการดำเนินงานต่างๆ โดยชมรมของเรามีการเปิดบัญชีกองทุนชื่อบัญชีชมรมทูบีนัมเบอร์สกรอำเภอควนกาหลงจังหวัดสตูลธนาคารกรุงไทยสาขาควนกาหลงมีระเบียบการเบิกจ่ายที่ชัดเจนคือสองของสามคณะกรรมการมีการจัดทำบัญชีรายรับรายจ่ายสามารถตรวจสอบได้
รายได้มาจากการสนับสนุนจากภาครัฐการรับบริจาค และเรายังมีผู้ใหญ่ใจดีจากองค์การบริหารส่วนตำบลอุทัยเจริญได้สนับสนุนเงินทุนของเรามาจำนวน 42,450 บาท ปัจจุบันชมรมของเรามียอดเงินคงเหลือจำนวน 6,427 บาท 52 สตางค์
โปร่งใสตรวจสอบได้กอที่สามกอกิจกรรม
กิจกรรมเป็นผลงานแห่งความสำเร็จชาชาชา
เราเรียนรู้ด้วยงานการฝึกหัด
เราปฏิบัติเพื่อหวังทางศึกษา
หาเลี้ยงชีพเพื่อชีวิตพัฒนา
ใช้วิชาเพื่อบริการงานสังคม
ดำเนินงานตามหลักสามยุทธศาสตร์
ยุทธศาสตร์ที่ 1 การรณรงค์ปลุกจิตสำนึกและสร้างกระแสนิยมที่เอื้อต่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดโดยการจัดกิจกรรมการรณรงค์สร้างกระแสเพื่อประชาสัมพันธ์
หนึ่งกิจกรรมเยาวชนต้นแบบ TO BE
ต้นแบบ TO BE
ใครๆก็เป็นได้ เพียงแค่สมาชิกตั้งใจเรียน มีน้ำใจช่วยเหลือเจ้าหน้าที่และช่วยเหลือเพื่อนปฏิบัติตามกฎระเบียบของสถานศึกษา โดยจะมีการคัดเลือกต้นแบบ TO BE ประจำทุกภาคเรียน
และเมื่อได้รับตำแหน่งต้นแบบ TO BE จะต้องมีหน้าที่ทำอะไรบ้างคะ
สมาชิกที่ได้รับตำแหน่งจะเป็นแกนนำในการจัดกิจกรรมจัดกิจกรรมประชาสัมพันธ์และจะดำรงตำแหน่งเป็นเวลาหนึ่งเทอม
โอ้โห
โอ้โห
เยี่ยมไปเลยสองกิจกรรมเพื่อประชาสัมพันธ์ให้ความรู้เกี่ยวกับภาพลักษณ์ที่ดีของโครงการ
เยี่ยมไปเลย
เช่นการรณรงค์การใส่ใจชมรมทุกวันพฤหัสบดีสามรับสมัครสมาชิกใหม่ทุกภาคเรียนสี่ประชาสัมพันธ์ทางสื่อสังคมออนไลน์เฟซบุ๊กเพจ TO BE NUMBER ONE สกลเพื่อคนการหลง
ทุกกิจกรรมเพียงพอกับสมาชิกทำให้ช่วยปรับเปลี่ยนค่านิยมและพฤติกรรมของสมาชิกให้เป็นคนเก่งและดีอย่าลืมไปกด
อย่าลืมไปกด
ไปกดถูกใจ
ถูกใจและกด
ถูกใจและกด
และกดติดตาม
ติดตาม
ติดตาม
ด้วย
ด้วย
ด้วยนะ
นะ
นะ
ยุทธศาสตร์ที่ 2 การเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจให้แก่เยาวชน เราได้จัดกิจกรรมหรือโครงการต่างๆ มากมายเพื่อมุ่งเน้นพัฒนาการทั้ง IQ และ EQ ของแกนนำสมาชิก ได้แก่กิจกรรมจิตอาสา กิจกรรมทักษะวิชาชีพ ดนตรีกีฬาศิลปะและนานาการ เพื่อสร้างเกราะป้องกันทางจิตใจให้แก่สมาชิกในชมรมไม่หวนกลับไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดโดยมีกิจกรรมดังนี้
หนึ่ง TO BE ให้ความรู้เกี่ยวกับโทษของยาเสพติดให้กับสมาชิกใหม่ละหนึ่งครั้ง ในภาคเรียนนี้เราอบรมไปแล้วแปดครั้งสมาชิกผ่านการอบรมครบหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
สอง To be Shop ช็อปชิลจากการฝึกฝนทักษะวิชาชีพสมาชิกสามารถนำผลิตภัณฑ์มาจำหน่ายรายได้ที่มาจากการจำหน่ายสินค้าและผลิตภัณฑ์นำมาพัฒนาชมรม To be number one จากการเข้าร่วมกิจกรรมสมาชิกมีระดับความพึงพอใจถึง 100เปอร์เซ็นต์
3 TO BE พี่ชวนน้องได้แก่กิจกรรมชวนน้องอ่านกิจกรรมส่งเสริมการอ่านสำหรับชาวตลาดกิจกรรมบ้านหนังสือชุมชน กิจกรรมวันเด็กแห่งชาติกิจกรรมดังกล่าวเพื่อสมาชิกได้แบ่งปันความสุขรอยยิ้มและมองเห็นคุณค่าของตนเองและผู้อื่น จากการเข้าร่วมกิจกรรมสมาชิกมีระดับความพึงพอใจถึง 95%กลุ่มเป้าหมายของเรามีระดับความพึงพอใจถึง 100%
4 TO BE ทักษะชีวิตจัดให้มีกิจกรรมสวมหมวกนิรภัยใส่ใจสุขภาพกิจกรรมกีฬาต้านยาเสพติดชายแดนใต้กิจกรรมรวมพลังกรนักศึกษาตนค่ะ TO BE
การจัดกิจกรรมในศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษาเช่น การปลูกข้าวทำนาการปลูกพืชสมุนไพรสมาชิกสามารถนำผลผลิตที่ได้แจกจ่ายให้กับนักศึกษาและเครือข่ายในพื้นที่ จากการเข้าร่วมกิจกรรมกิจกรรมสมาชิกได้รับความพึงพอใจถึง 100เปอร์เซ็นต์
5ศูนย์เพื่อใจ TO BE NUMBER ONE เรามุ่งเน้นใช้กระบวนการเพื่อนช่วยเพื่อนดำเนินไปใต้แนวคิด ปรับ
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 ทุกข์
ทุกข์สร้าง
ทุกสร้างสุขแก้
สร้างสุขแก้ปัญหา
สุขแก้ปัญหาพัฒนา
ปัญหาพัฒนา EQ
พัฒนา EQ
EQ
สกรของเราได้ทำการเปิดป้ายศูนย์เพื่อใจเมื่อวันที่ 22 มิถุนายน 2566 ศูนย์เปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา 13 นาฬิกาจนถึง 16 นาฬิกาโดยมีผู้จัดการศูนย์และอาสาสมัครคอยให้บริการ การให้คำปรึกษารายบุคคลและรายกลุ่ม มีผู้เข้าใช้บริการจำนวน 4 คนในปัญหาด้านความรักและการตั้งครรภ์ในวัยเรียน จากการเข้าร่วมกิจกรรมสมาชิกไม่ได้รับความพึงพอใจถึง 95เปอร์เซ็นต์
หกใครติดยายกมือขึ้น
ชมรมของเรามีการตรวจสารเสพติดโดยตรวจปัสสาวะเป็นยาทุกโดยเราได้ร่วมมือกับศูนย์ฟื้นฟูสุขภาพทางสังคมอำเภอควนกาหลงส่งสมาชิกที่เสพสารเสพติดจำนวนหนึ่งคนคือน้องสายสมาชิกสับผลการบำบัดรักษาสมาชิกสามารถช่วยเหลือตัวเองได้และไม่กลับไปกระทำผิดซ้ำด้านยาเสพติด สามารถเข้าเรียนได้ตามปกติทำให้ชมรมของเราปลอดจากสารเสพติด 100เปอร์เซ็นต์
ยกเลยไม่ต้องอายมั่นใจ
ยกเลยไม่ต้องอายมั่นใจเรา
มั่นใจเรา
เราเปลี่ยนแปลง
เปลี่ยนแปลง
เปลี่ยนแปลง
ได้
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 ยุทธศาสตร์ที่ 3 การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด
ในในปีที่ผ่านมาเราได้เข้าร่วมได้เปลี่ยนเรียนรู้กับสี่ชมรมได้แก่สาธารณสุขจังหวัดสตูล สาธารณสุขจังหวัดระนอง สาธารณสุขอำเภอควนกาหลง ชมรมชุมชนตำบลอุทัยเจ ริญ
ร่วมพัฒนาชมรม TO BE NUMBER ONE กับหนึ่งชมรมได้แก่โรงเรียนกลการหลงวิทยาคมนิคมวัฒนาเพื่อเพิ่มประสบการณ์ในการทำงานของชมรม TO BE NUMBER ONE จากการเข้าร่วมกิจกรรมออก
เราคือศูนย์เรียนรู้ของชมรม TO BE NUMBER ONE สกลทั้ง 7 ชมรม ได้ร่วมถ่ายทอดความรู้ในการมาศึกษาดูงานให้กับสองชมรมได้แก่ สกลอำเภอนาทวีและสกลอำเภอคลองหอยโขงจังหวัดสงขลา
และในปีที่ผ่านมาเราได้เข้าร่วมดูงานผลการดำเนินงานระดับภาคใต้นะโรงแรมไดมอนด์พลาซ่าจังหวัดสุราษฎร์ธานี
จากการดำเนินงานของโครงการ TO BE NUMBER ONE ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเราดำเนินงานสำเร็จได้ภายใต้คำว่า Start and Stop
Stop ส่งเสริมให้สมาชิกเปิดใจเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่เสมอทำให้สมาชิกกล้าคิดกล้าพูดกล้าทำและกล้าแสดงออกทำให้สมาชิกของเรามีการเปลี่ยนแปลงและเกิดการพัฒนาตัวเองพัฒนาที่ดี
Stop สมาชิกหยุดความคิดที่จะกลับไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดมีการช่วยเหลือจนประสบความสำเร็จมองการไกลสมาชิกมีการวางแผนที่ดีเกิดเรียนรู้จากความผิดพลาดและรู้จักป้องกันตัวเองให้ห่างไกลจากยาเสพติดเล่นกีฬา
ใฝ่ศึกษา
ไม่พึ่งพา
ยาเสพติด
ชมรม TO BE NUMBER ONE สกลอำเภอควนกาหลงจังหวัดสตูลของเรามีการวางแผนพัฒนาชมรมทั้งในระยะสั้นและในระยะยาวดังนี้
แผนระยะสั้น 1 ปีชมรมของเราจะทำการเปิดรับสมัครสมาชิกใหม่อย่างต่อเนื่องพร้อมกับการสร้างกระแสนิยม รวมทั้งจัดกิจกรรมพัฒนาศักยภาพแกนนำให้เกิดความเข้มแข็ง พัฒนาคณะกรรมการในรูปแบบ buddy จากพี่สู่น้องและทำกิจกรรมร่วมกับเครือข่ายให้เพิ่มมากขึ้น
แผนระยะยาว 5 ปีชมรมจะพัฒนาศักยภาพแกนนำให้เข้มแข็งและจะมีการสร้างเครือข่ายที่ประสบความสำเร็จไว้แสดงเพื่อความยั่งยืนสอดคล้องตามหลักสามยุทธศาสตร์
โดยการติดตามประเมินผลและนำประโยชน์มาใช้ในการจัดกิจกรรม และพัฒนาชมรมทำให้ชมรมของเรามีกิจกรรมเด่นที่พวกเราภาคภูมิใจนั่นก็คือพวกเราได้รับรางวัลชนะด้วยการประกวดโครงการ TO BE NUMBER ONE ระดับจังหวัดของของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสตูลประจำปี 2560 จากการดำเนินงานของโครงการ TO BE NUMBER ONE ตลอดระยะต่อมาอย่างต่อเนื่องส่งผลให้ชมรมของเราเกิดความพร้อมและเกิดการปฏิบัติงานที่มีประสิทธิภาพ แกนนำและสมาชิกได้รับการปลูกฝังให้มีความรักและศรัทธาในโครงการ TO BE NUMBER ONE ส่งผลให้ชมรมของเราเกิดความเข้มแข็งและเราพร้อมแล้วที่เป็นชมรมดีเด่นในปีนี้
โอ้โห เยี่ยมไปเลย
ผลสำเร็จเชิงปริมาณเรามีจำนวนสมาชิกชมรม TO BE NUMBER ONE ที่ควบคุมครบ 100%สมาชิกมีทัศนคติและเกิดค่านิยมใหม่ที่ดี มีความพึงพอใจต่อการจัดกิจกรรม195มีการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ที่ชมรมจัดขึ้น 100%
ผลสำเร็จเชิงคุณภาพสมาชิกชมรมของเราเป็นคนเก่งและดีมีภูมิคุ้มกันทางจิตใจที่ดี เป็นแบบอย่างให้แก่เยาวชนรายอื่นและสมาชิกได้พัฒนาความรู้ความสามารถของตนเองได้อย่างเต็มศักยภาพ และนอกจากนี้พวกเรายังได้เข้าร่วมเป็นวิทยากรโครงการสร้างฝันวันใหม่จิตใจเข้มแข็งช่วยเหลือผู้เสพและผู้ติดยาเสพติดของศูนย์ฟื้นฟูสุขภาพทางสังคมณที่ว่าการอำเภอควนกาหลงจังหวัดสตูล
จากการดำเนินงานโครงการ TO BE NUMBER ONE ทำให้พวกเรามีความภาคภูมิใจห่างไกลยาเสพติด เป็นคนเก่งและดีมีคุณภาพ
และยังมีผลงานจากท่านประธานสุดสวยที่เป็นแกนนำเป็นตัวอย่างที่ดีกับให้เพื่อนเพื่อนในชมรมนางสาววิมลมาชอบกิจ
ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ระดับประเทศชื่อโครงงานเครื่องสีข้าวอินโนเวทีฟณศูนย์วิทยาศาสตร์รังสิต
รางวัลชมเชยระดับประเทศเครื่องสูบน้ำ two in one ณศูนย์วิทยาศาสตร์รังสิต
รูปสวยแถมยังเก่งอีกด้วยเหมาะแล้วกับตำแหน่งประธานชมรม
เธอเธอเธอค่ะด่วนด่วนๆสดๆร้อนๆรองประธานชมรมของเราพี่โมจิสอบชิงทุนได้คณะพยาบาลศาสตร์จากสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์ได้รับทุนการศึกษาจำนวนหนึ่งล้านบาท
โอ้โหหนึ่งล้านบาทเลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่เก่งมาก ๆ เลย ค่ะวงเวลาการก่อตั้งชมรมของพวกเราอาจจะไม่นานมากนะ
พวกเราผีเสื้อตัวน้อยๆก็แสดงให้เห็นได้ว่า
พวกเรามีความมุ่งมั่นและความตั้งใจที่ไม่แพ้ใคร
พร้อมใจเกินร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์พวกเราขอให้สัญญาว่าเราจะสู้สร้างพัฒนาความสำเร็จให้มีคุณภาพ และพร้อมที่จะเปิดตัวเปิดใจรับสิ่งที่ดีก้าวเดินสู่จุดหมายอย่างภาคภูมิใจ สนองพระปณิธานทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีตามความฝัน
เป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด
เป็นหนึ่งคิดอ่านทำไม่สับสน
เป็นหนึ่งงานสร้างสรรค์เยาวชน
เป็นหนึ่งผลงานดีสี่แผ่นดิน
TO BE สร้างคน
เยาวชนสร้างชาติ
TO BE ให้โอกาส
เยาวชนกล้าพลาดกับตัวเป็นคนดี
ชมรม TO BE NUMBER ONE สกรอำเภอควนกาหลงจังหวัดสตูลขอขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณตัวแทนผู้นำเสนอจากศูนย์การส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอควนกาหลงจังหวัดสตูลนะครับลำดับต่อไปจะเป็นการนำเสนอผลงานของโรงเรียนกำแพงวิทยาจังหวัดสตูลนะครับเตรียมความพร้อมบนเวทีได้เลยครับ ต่อจากโรงเรียนกำแพงวิทยาจังหวัดสตูลนะครับ จะเป็นการนำเสนอผลงานของโรงเรียนอ่าวลึกประชาสรรค์จังหวัดกระบี่นะครับ เตรียมความพร้อม.